สวัสดีครับไอผมจะมาบอกรายละเอียดตัวนี้ ว่าผมทำอะไรไปมั่ง นะฮะ อย่างแรกมาสภาพมันก็ใกล้ๆเคียงกันนี่แหละแต่เนี้ยสมบูรณ์แล้ว คือทั้ง ข้างล่างเนี่ย ไม่มีน้ำมันหยด ไอ้ดิสที่แปลงมาหมดแล้วเฉพาะดิสเนี้ย ที่ผมไปทำมาเนี่ย สองพันห้าถึงสองพันเจ็ดเนี่ย ดิสหน้า ล้อหน้ามันมากับรถ ดูเอา ยางหน้าหลังเปลี่ยนใหม่ขนยังอยู่ ยังไม่ถึงสามเดือนสี่เดือนอะประมาณสี่เดือน ยังอยู่ โช้ค ใจดีไม่เปลี่ยนใหม่ ผม ไอสั่งมาจากลาซาด้ามันมันมันรับแรงกระแทกผมไม่ได้แต่ถ้าเกิดคนตัวเบามันก็ ไม่มีปัญหา เบาะเปลี่ยนไปหมด เครื่องบิ้วใหม่ เครื่องนี่บิ้วใหม่หมด ตอนแรกมันมาอาการมันมันหอนเกียร์สี่ ผมก็เลยแบบไหนๆทำใช้ ผมก็เลย ทำอย่างสองทั้งหมดเนี่ยบิ้วใหม่หมดคือไซส์เดิม ไม่ได้แต่งซิ่ง ไม่มีนะเสียงพวกแหวนเหวนการเกินไม่มีหรอก ดูดิ ขนาดจะขายดูถ้าเกิดคนที่จะขายเนี่ยน้ำมันเต็ม ไอเนี่ยเดิมไม่มีกอ เพราะว่าสายไม่เคยถอดเลยไอสายไฟ ระบบไฟครบ อืม ดูนะ อืม อืม ไฟข้างติดแต่ไม่อยากให้เห็นทะเบียน เออ เนี่ยฮะ ผมก็ขับอยู่ที่ว่าที่ว่าต้องขาย ที่จอดไม่มี นี่นี่นี่มันไปจอดอยู่มุมนู้น แล้วมีอีกสองคันจอด โอเคนะครับผมรู้เรื่อง